สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้การตั้งค่าการ zoom หน้าจอบนเครื่อง Macintosh นะครับสำหรับผู้ใช้งาน Mac นะครับ ทั่วไปย่อมมีบางที่นะครับที่อาจจะต้องทำงาน มีการ present การนำเสนอผลงานของตัวเองนะครับ ออกสู่ที่ประชุม ซึ่งบางครั้งนะครับเราอาจจะต้องให้ผู้ชมสนใจเฉพาะส่วนของหน้าจอของเรานะครับ ซึ่งเราก็ต้อง zoom นั่นเองนะครับ เฉพาะส่วนนะครับ หรืออาจบางกรณีนะครับ เวลาเราเล่นเบราว์เซอร์นะครับ อาจจะเป็น Safari นะครับ เวลาเราออก ก็คือหน้าจอ Mac ส่วนใหญ่ ฟอนต์ตัวหนังสือจะค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับ เราก็อาจจะ zoom อ่านเฉพาะส่วนอย่างนี้ได้นะครับ เอาละครับ เราก็มาเรียนรู้แล้วก็ตั้งค่าการ zoom หน้าจอบน Mac ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับ อันดับแรกเราก็ไปที่ System Preference นะครับ ครับ ก็เลือกไปที่ Accessibility นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Zoom ครับ ครับผม ให้เราทำการเลือกนะครับ Use Keyboard Shortcut to Zoom นะครับ ก็คือ อันนี้เป็นการ zoom แบบบนคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์ทางลัดนะครับ ก็อย่างเช่น อันแรกนะครับจะเป็น Toggle Zoom นะครับ เขาจะให้กด Option Command แล้วก็ตามด้วยเลข 8 นะครับ อันนี้เป็นการ zoom แบบ Toggle นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ Zoom in นะครับ ให้เรากด Option Command แล้วก็ เครื่องหมายเท่ากับนะครับ อันนี้เป็นการ zoom นะครับ zoom อยาก zoom ประมาณไหนตามที่เราต้องการได้ครับ ตัวเนี้ย zoom in ส่วน zoom out ก็ตรงข้ามกันนะครับ ก็คือกด Option Command แล้วก็ตามด้วยลบนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ เราอาจจะ ไม่ถนัดบนคีย์บอร์ด เราอาจจะถนัดบนเมาส์ เราอาจจะใช้เมาส์ ลูกกลิ้งบนเมาส์นะครับ ในการ zoom ก็ได้ ให้เราติ๊ก อันตัวนี้นะครับ ให้ untick ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ มาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถแบบ เลือกได้ว่าเราจะใช้ ปุ่มไหนบนคีย์บอร์ดนะครับ สมมติว่าผมใช้ Command นะครับ ผมก็กด Command แล้วก็กลิ้งเข้าออกนะครับ กลิ้งเข้าแล้วก็กลิ้งออกนะครับ ก็คือ zoom เข้า zoom ออกนั่นเองครับ ประมาณนี้ครับ ครับสำหรับ อันนี้ก็แล้วแต่ ผู้ใช้งาน Mac ถนัดนะครับ สำหรับ Smooth Image นะครับ ก็คือเวลาเรา zoom อย่างเงี้ยครับ zoom เข้าอย่างเงี้ย มันจะทำให้ภาพแต่ละพิกเซลนะครับ smooth ไม่แตก ฟอนต์ไม่แตก ไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราติ๊กออกนะครับปึ๊บ เวลาเรา zoom เข้าใหม่ครับ มันจะทำให้ภาพไม่ค่อย smooth นะครับ ตัวหนังสือหรือฟอนต์อะไรจะแตกนะครับ โอเคครับ ผมเลือก Smooth Image นะครับ ครับ ส่วน Zoom Style นะครับ ตัวนี้มันจะมีให้เลือก 2 สไตล์นะครับ ก็คือ Full Screen กับ Picture in Picture นะครับ ถ้าสมมติว่าผมเลือก Picture in Picture นะครับ มันจะ zoom เฉพาะส่วน มันจะมี Layout ของมันนะครับ เป็นกรอบสี่เหลี่ยม กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ zoom เฉพาะส่วนที่เมาส์ชี้ไปนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมอยาก zoom ตรงนี้นะครับ ผมก็ zoom นะครับ นะครับ โอเคครับ ครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับ ยังไงก็ลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะทำให้ บางท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ ช่วยให้บางท่านรู้ได้นะครับ ก็ยังไงก็ผมก็ฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe บนช่อง Channel ของ Apple Technologies นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ ชมนะครับที่ เสียสละเวลามานั่งชม คลิปวิดีโอ ที่ให้ความรู้ไม่มากก็น้อยของผมเองนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ